โรงเรียนบ้านฉลกหลำ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านฉลกหลำ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด ตำบลเกาะพะงัน อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเนื้อที่ประมาณ สี่ ไร่ สามงาน สามสิบเก้า ตารางวา ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยการบริจาคเงินของประชาชน และเงินอุดหนุนของกระทรวงศึกษาธิการ เริ่มแรกเป็นโรงเรียนประชาบาลสาขาโรงเรียนประชาบาลตำบลมะเดื่อหวาน เป็นสาขาที่สี่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ตั้งเป็นโรงเรียนประชาบาลอย่างเป็นทางการ มีชื่อว่าโรงเรียนบ้านฉลกหลำ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ดำรงอยู่ด้วยงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านฉลกหลำ ได้จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสในเขตอำเภอเกาะพะงัน ปัจจุบันมีนางเบญจวรรณ มุนเนียม ครูชำนาญการพิเศษ รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉลกหลำ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ได้แก่ ข้าราชการครูจำนวน สิบสาม คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน และครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน คำขวัญของโรงเรียนบ้านฉลกหลำ ความรู้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน สีประจำโรงเรียน ฟ้า ขาว อักษรย่อ ชอชิง จุด ลอลิง จุด ปรัชญาโรงเรียนบ้านฉลกหลำ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้อย่างมีความสุข สนองความแตกต่างระหว่างบุคคล อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกชอลอพอเพียงจิตสาธารณะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทย มีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนแห่งเมืองคนดี การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ตามมาตรฐานที่หนึ่ง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ เน้นเด็กรักการอ่าน ตามเป้าหมายอย่างเป็นระบบ พี ดี ซี เอ สถานศึกษามีการนิเทศติดตาม กำกับ ให้ครูจัดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ ให้เด็กมีความสามารถในด้านการอ่าน ครูจัดประสบการณ์ตรง เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถด้านการอ่าน ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ต่างๆ เช่น การเล่านิทาน เล่าเรื่องราวของตนเอง เล่าเรื่องที่พบเห็น เป็นต้น จัดการเรียนการสอนส่งเสริมทักษะ เน้นพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การทดลองวิทยาศาสตร์ เพื่อปลูกฝังการเรียนรู้อย่างสนุก สร้างสรรค์ ให้เด็กได้ฝึกฝนประสบการณ์ และพัฒนาทักษะสติปัญญา ใช้ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล รู้จักตั้งคำถาม ทำการทดลองด้วยตนเอง ทั้งรู้จักการใช้จินตนาการ เพื่อเชื่อมโยงความรู้ไปสู่การคิดค้น ทดลอง และประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ ในอนาคต การจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ตามมาตรฐานคุณภาพผู้เรียนด้านที่หนึ่ง ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ เน้นผู้เรียนมีทักษะการอ่านภาษาอังกฤษ ตามเป้าหมายอย่างเป็นระบบ พี ดี ซี เอ โดยสถานศึกษาส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นฐาน Creativity Based Learning ซี บี แอล เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนมีทักษะการอ่าน มีการสอนแบบโครงงานและกิจกรรม เช่น กิจกรรมรักการอ่าน บันทึกการอ่าน เป็นต้น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นการเรียนการสอนที่พัฒนาศักยภาพทางสมอง ได้แก่ การคิด การแก้ปัญหา การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน มีการสร้างองค์ความรู้ การสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันและร่วมมือกันมากกว่าการแข่งขัน ผู้เรียนได้เรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกัน การมีวินัยในการทำงาน และการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นกระบวนการสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียน อ่าน พูด ฟัง คิดเน้นทักษะการคิดขั้นสูง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ และหลักการอ่านสู่การสร้างความคิดร่วมยอด ผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง เกิดความรู้ ประสบการณ์ การสร้างองค์ความรู้ และการสรุปบทบาททบทวนของผู้เรียน เพื่อก้าวทันโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จากสภาพปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ในพื้นที่ชุมชนมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ แต่โรงเรียนก็ต้องเปิดเรียนตามปกติแบบวิถีใหม่ ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ on hand on air และ on demand หรือรูปแบบอื่นๆตามความเหมาะสมกับสภาพความพร้อมของโรงเรียน ของครูผู้สอนและของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพเป็นไปตามหลักสูตรของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านฉลกหลำ ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสภาพความพร้อมของโรงเรียน ครูผู้สอน และนักเรียน โดยยึดหลัก โรงเรียนหยุดเรียนที่โรงเรียน แต่นักเรียนทุกคนต้องได้เรียนรู้ ทั่วถึง เสมอภาค และเต็มศักยภาพ โรงเรียนบ้านฉลกหลำ ขอขอบคุณคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาทุกท่าน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ